อึ้งกันทั้งปาง คนที่เกิดในราศีกุม อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกัน ท่านเป็นคนที่วาสนาสูง บุญเก่าจะนำพาชีวิต สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ อาจารย์ชื่อดังหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คำทำนายคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม ท่านเป็นผู้ที่มีวาสนาสูงส่ง บุญเก่าหนุนนำพาชีวิต ไปสู่ทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชีวิตของท่านอยู่นั้น จะเปิดทางให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุม ให้ท่านนั้นมีชีวิตที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ โชคลาภเงินทองจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ชาวลัคนาราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ คนไหนที่เกิดในราศีนี้ ชีวิตไม่มีคำว่าตกอับตกต่ำอย่างแน่นอน หมอดูห้าสำนักดังได้ทำนายทายทักตรงกันอย่างน่าทึ่ง ว่าคนที่เกิดในราศีกุม ชีวิตจะผันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่ดวงว่าร้ายๆก็จะกลับกลายเป็นดวงดีจนน่าทึ่ง ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่านจะหนุนนำพาชีวิต หรือฉุดดึงชีวิตของท่านจากความยากลำบาก ให้ชีวิตของท่านนั้นดีกว่าเดิม และประกอบกับบุญเก่าที่ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ ที่ท่านนั้นได้สร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้บุญเหล่านั้นส่งผลมาถึงภพภูมิปัจจุบัน ถึงเวลาแล้ว ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุมจะได้บอกลาความยากจนสักที ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนที่ เงินล้านจะหล่นทับตัวของท่านโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใครที่มีความฝันที่อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถคันใหม่ป้ายแดง ถึงเวลาเลิกงามยามดีแล้ว ดวงชะตาของท่านจะได้ประสบพบเจอ สิ่งที่ท่านนั้นได้พึงปรารถนา สิ่งที่ท่านนั้นรอคอยมาทั้งชีวิต คือความผาสุกของชีวิตนั่นเอง จากที่เคยวาดฝันเอาไว้ สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพราะว่านับจากนี้เป็นต้นไป ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ของคนที่เกิดในราศีกุม ท่านจะสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาของตัวของท่าน และอุปสรรคต่างๆนานาก็จะไม่มีทางมาขวางได้โดยเด็ดขาด ท่านไหนที่เกิดในราศีกุม ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายจากอาจารย์ชื่อดังหลายสำนัก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน เพราะบุญเก่าบารมีเดิมที่ได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน แต่ละคนแต่ละท่านทำมาไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนไหนบุญน้อยบุญมาก คนไหนกรรมน้อยกรรมมาก ตกมาปีนี้ความโชคดีมีมาอย่างแน่นอน คนที่หมั่นทำบุญทำทานตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน ก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเร็วกว่าคนที่สร้างเวรกรรม ส่วนคนที่มีเวรกรรมอยู่แล้ว ตกมาปีนี้ท่านก็จะได้สร้างแต่ความดีลบล้างกรรมเดิม แต่ชีวิตของท่านนั้นก็จะประสบความสำเร็จเร็วอย่างเช่นกัน ถึงจะช้าแต่สุดท้ายความสำเร็จก็รออยู่ตรงข้างหน้าอย่างแน่นอน บางคนได้รับโอกาสไม่เท่ากันแล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละคนนั้น ว่ามีเพื่อนร่วมงานที่คอย support ชีวิตของท่านหรือไม่ คนไหนที่ดวงดีโชคชะตาเข้าข้าง ชีวิตของท่านก็จะสมหวังเร็วขึ้น เรียกว่าบุญเก่าหนุนนำนำพาชีวิตของท่านนั้นประสบพบเจอความสำเร็จเร็วกว่าปกติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมที่ตัวของเราอยู่ด้วย บางครั้งมีเพื่อนร่วมงานหรือมีเจ้านายที่ดี เจ้านายที่คอย support ในเรื่องงานไม่เอาเปรียบลูกน้อง หรือท่านไหนที่เกิดในราศีกุมได้เป็นเจ้าคนนายคน ห้ามเด็ดขาดห้ามเป็นคนเอารัดเอาเปรียบคน ทำแต่ความดีซื่อตรงสุจริตในหน้าที่การงานของตัวเองที่ทำอยู่ บางคนอาจจะเป็นเจ้าคนนายคน ที่มีลูกน้องหลายคนทำงานอยู่ด้วย การเป็นเจ้านายนั้นอย่าเอาเปรียบลูกน้องโดยเด็ดขาด เพราะธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ไม่มีทางได้ผลสำเร็จอย่างแน่นอน คนที่มีบุญเก่ามากๆเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชีวิตของท่าน ก็จะแนะนำชี้แนะแนวทางไปในทางที่ดี ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานหรือธุรกิจที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย รวมทั้งบุญวาสนาโชคลาภโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็จะหล่นทับตัวของท่านในช่วงต้นปีนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอน สิ่งที่ท่านได้วาดฝันเอาไว้ก็จะเป็นจริง ท่านรอรับได้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้นอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะมีอุปสรรคมาขวาง แต่อุปสรรคเหล่านี้ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งความทุกข์ที่ท่านนั้นประสบพบเจออยู่ ก็จะทุเลาเบาบางไปในที่สุดและค่อยๆหายไป สิ่งที่ท่านทำอยู่หรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นี้ก็จะเริ่มประสบความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อย หรือว่าประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน และต่อจากนี้ไป ชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความร่ำรวย และจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้านี้ คนที่เกิดในราศีกุม เป็นคนที่กล้าหาญเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ทำอะไรแล้วก็จะมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำลิดผล และยังเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง คนที่เข้ามาใกล้ชิดก็จะคอยตามตัวของท่าน ทำให้กิจการงานต่างๆที่ได้ทำอยู่นั้นราบรื่นเป็นอย่างดี และยังเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก พอเห็นใครลำบากแล้วก็จะไม่ชอบอยู่เฉยๆจะไม่ชอบอยู่นิ่งเดียวดาย และเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน การทำบุญทำทานนี่แหละที่จะส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เมื่อบวกกับบุญเก่าที่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่ปางก่อน ทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุมเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีตามคำทำนายของอาจารย์ชื่อดังหลายสำนักที่พูดตรงกันจนน่าทึ่ง ท่านไหนที่เกิดในราศีกุมที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้แล้ว ท่านอย่าเก็บคลิปที่ท่านเห็นนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว จงแชร์คลิปวิดีโอไปให้คนที่เกิดในราศีกุมคนอื่นๆที่จะได้พบกับคำทำนาย จะได้มีแรงผลักดันส่งผลให้ตัวของท่านประสบความสำเร็จอีกด้านหนึ่ง โดยที่ท่านนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป สุดท้ายก็ขอให้คนที่เกิดในราศีกุมประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ร่ำรวยชีวิตกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ